เวลาที่เราเนี่ย ไปเทศมหาชาติเนี่ย คนก็จะไปเข้าใจว่าการเทศมหาชาติเนี่ยมันสามารถที่จะ บางคนบอกอะไรนะไปเทศมหาชาติกี่ครั้งกี่ครั้งจะได้ไปสวรรค์จะได้พ้นนรก คืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แต่งเติมเพิ่มเติมขึ้นมากันเอง พระเจ้าไม่ได้บัญญัติแบบนั้นถ้าการไปทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วสามารถรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ พระเจ้าไม่รับรอง ไม่มีการรับรองแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการรับรองกัน ว่าเช่นไปฝังลูกนิมิตครบ9วัดจะปิดอบายไม่ตกนรกอันนี้ก็พระพุทธเจ้าไม่ได้รับรอง คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยการกระทำทางกายวาจาและใจตัวเนี้ยเป็นตัวรับรอง ว่าเราเนี่ยจะไปนรกหรือสวรรค์ได้เหตุปัจจัย อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยมีรับรองไว้ตัวหนึ่งเช่น ถ้าเราเนี่ยมีโอกาสในการไปได้เห็นสังเวชนียสถาน สถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน อย่างเงี้ยนะสถานที่ต่างๆสถานที่ในการแสดงธรรม ถ้าเรามีโอกาสในการไปเห็นสิ่งนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตพระองค์บอกว่าจะมีโอกาสไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ได้ แต่มันมีอธิบายขยายความเพิ่มเติมไงว่าการที่จะไปแบบนั้นได้เนี่ยเมื่อไปเห็นแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าถ้าเรามีโอกาสในการจองตั๋วเครื่องบินไปสักครั้งหนึ่งแล้วเราจะรอดพ้นแน่นอนอันนี้พระพุทธเจ้าไม่รับรองแต่การที่เรามีโอกาสในการไปเห็นสังเวชนียสถานจะทำให้อะไรเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้ เมื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้าเราจะมีจิตน้อมไปเพื่อการอยากได้ยินได้ฟังเนื้อธรรมของพระองค์ เมื่อเราอยากฟังธรรมของพระองค์เราจะนำธรรมนั้นมาปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์เมื่อเราสามารถปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์ได้เราจะเปลี่ยนแปลงความเห็นผิดของตัวเองได้ก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องนำมาสู่ความพ้นทุกข์ในปัจจุบันนำไปสู่การก้าวเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ จบไหมจบเลยนี่ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้มันเป็นเหตุปัจจัยในการนำไปหรือพาไปให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ ถ้าเราไปเทศมหาชาติเนี่ยถ้าเราไปมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมอันนี้ใช้ได้ถือว่าดีแต่ถ้าเราไปเราคิดว่าเป็นประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาหรือเป็นเพราะพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบางคนมันคิดอย่างนั้นไง ไปเทศมหาชาติเนี่ยขอให้เข้าไปอยู่ในพิธีก็เท่ากับสะเดาะเคราะห์ได้แล้วก็เท่ากับหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สรรพเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายเนี่ยมาลายหายสิ้นไปจากการเข้าพิธีนี้อันนี้เป็นความเห็นผิดเลยคิดว่าเทศมหาชาติดลบันดาลได้ ทุกวันนี้กำลังหลงผิดกับสิ่งเหล่านี้มากมายแต่เทศมหาชาติทุกวันนี้ก็น้อยลงมากนะเพราะว่าอะไรมันหาคนเทศแหล่ยากแล้วไงและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันไปแล้วคนเนี่ยมันเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าการไปแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่ได้ประโยชน์ในอะไรเลยในสิ่งเหล่านี้อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเกิดประโยชน์แต่ถ้าใครไปแล้วมั่นใจว่าสามารถสร้างเหตุปัจจัยของกุศลได้ก็ไปแต่ถ้าใครไม่มั่นใจว่าเราสามารถสร้างเหตุปัจจัยของกุศลได้ไม่ต้องไปเสียเวลา ให้เราไปทำในการมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาทรงแม่บททรงอรรถพยัญชนะ ให้ท่านเนี่ยบอกสอนธรรมะนั้นแก่เรา อันนี้สิเกิดประโยชน์มากเลยดังนั้นถ้าอยากจะฟังเทศน์ไปฟังเทศน์ที่รู้เรื่องอย่าไปฟังเสียงเอื้อนเอ่ยเหมือนการร้องเพลงเหมือนการทำเสียงเอื้อนเสียงเอ่ยนี้มันไม่เกิดประโยชน์ แต่ใครจะไปก็ไปได้นะจะไม่ได้ห้ามอะไร แต่ให้เรามองประโยชน์เป็นที่ตั้งคำถามคือเราไปแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้าง เคยตอบคำถามตัวเองได้ไหมไปฟังลูกนิมิตประโยชน์คืออะไร ไปฟังเทศน์มหาชาติประโยชน์คืออะไร ไม่ใช่ไปไม่ได้ แต่ตอบตัวเองให้ได้ว่าประโยชน์คืออะไร นี่คือสิ่งที่ฝากไว้ว่าประโยชน์อะประโยชน์ มันจะได้อะไรแก่เราในขณะปัจจุบัน